วันนี้เป็นคิวของออลลี่ใช่ไหมคะหนึ่ง
เอาผ้ามาก่อนเธอผ้าอยู่ไหนวะ
นี่ไม่ใช่ไหมคะหนึ่ง
อ๋อผ้าอยู่ข้างนอกนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นคิวโมนาใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูน้องออโรร่าอาบน้ำนะคะ น้องออโรร่าของเรา เด็กสาวอายุ7 เดือน
แต่ตัวเท่า หมา10 ขวบ
<laughs> ตัวเท่าประมาณ4 ขวบ
10 ขวบ
10 ขวบเลยเหรอ แล้วคนอายุ7 ขวบหายไปไหนแล้วอ่ะโดนดุเตลิดเปิดเปิงไปไหนแล้วอ่ะ
ดีแล้วก็โจโจนดี
ตอนนี้เราก็ ลงน้ำให้ชุ่มทั้งตัวนะคะแล้วก็มี แชมพูวันนี้เราใช้ แชมพูอะไรคะปี
แชมพูขมิ้น
วันนี้เราใช้แชมพูขมิ้นนะคะนี่ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
ทูเมริกแชมพู
อันนี้ มันขมิ้นมันช่วยอะไรคะปี
ชุ่มชื่นนุ่มลื่น
ชุ่มชื่นนุ่มลื่น
รักษาผิวหนังด้วยนะเจ๊
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อาบให้สะอาดเลยต้องใช้แปรงก็ถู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 
วิธีการแปรงหูนะคะ
เนี่ยเขาต้องทำแล้วเขาทำนะเขาขัดใช่ป่ะเขาจะขัดทีละชั้นเขาจะดึงขึ้นมาทีละชั้นเนี่ยนะ มันก็จะสะอาดไงเส้นผมอ่ะ นะลองบีบกลับ
ดูเหมือนจะแรงนะคะแต่ว่า
ก็แรง
ก็แรง <laughs> แต่น้องไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บหนังมันหนาพวกเนี้ย
อ๋อ
หนังมันเนี่ยเห็นมันยืดได้ไงหนังมัน ไม่เป็นไรหรอก หมามันไม่เหมือนคนนะ บางคนคนชอบเอาไปเปรียบเทียบกับตัวคนไงมันไม่ใช่ไง สัตว์กินเนื้อ
<laughs>
เนี่ยเวลาเนี่ยมันจะสะอาดถ้าเราจับขึ้นมาแล้วก็พลิกอยู่ทีละชั้นใช่ไหมค่อยกรีดลงมา
แต่มีคนมาทักทาย โมนะ เขาเดินมาเฉิดฉายนะคะนี่ เฉิดฉาย เดินแบบแป๊บหนึ่ง แล้วเดินเข้าไป <laughs> เป็น dog walk ตรงนี้บ้านเราดีไซน์ให้เป็น dog walk นะคะ คือล้างแชมพูออกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วพลังน้ำแบบแรงๆนี้น้องเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ แรงๆไม่ดีเพราะว่าต้องล้างให้สะอาดเพราะว่าถ้าไม่สะอาดเนี่ยมันก็ผิวให้เป็นโรคผิวหนังสิมัน
ถามความรู้สึกคนอาบเลย
คนอาบก็บอกว่าไม่ชอบสิ
เป็น
ชอบเหม็นๆสกปรกสกปรก
ดูนะ ออโรร่าได้ยินข่าวว่าตอนเด็กๆนี้คือแบบเกี้ยวกาดใช่ไหมคะหลังอาบน้ำนี่
เกี้ยวกาดอยู่นี่ก็ยังเกี้ยวกาดอยู่หลังจากเวลาหลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะโมโหหงุดหงิดเกี้ยวกาด ไปติดรูน้ำไหลแล้วก็จมน้ำหรอก
<laughs> ดูส่องหาทางลงตลอดเวลาเนาะ
หน้าตาสวยแต่เป็นคนรักสกปรก เวลาถ้าเกิดอาบสะอาดเนี่ยขนมันจะหลุดเป็นเส้นๆเลยเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆมันจะไม่ติดกันเป็นแพเห็นไหม
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราหวีเราแปรงออกใช่ปะเพราะเวลาเป่ามันก็จะแห้งเร็ว
อืม
ถ้าเกิดว่าเรา ใช้มือแค่ขยุบขยุบเนี่ยมันไม่สะอาดหรอก ไม่มีทางสะอาดเลย พอไม่สะอาดเป่าให้ตาย2 ชั่วโมงก็ไม่แห้ง เพราะว่าไอ้พวกแชมพูพวกนี้มันก็จะเป็นหมักหมมอยู่ตรงเป็นแบบไอ้ตรงที่มันเป็นแบบเป็นแพ
อืม อืม
ของแบบเส้นผมมันติดกันเป็นปื้ดอ่ะ มาจับมือกันจับมือกันเรามาจับมือกัน เรามาจับมือกันจับมือกันมาจับมือกัน จับ ถ้าไปใช้เวลากันคนเช็ดแป๊บแป๊บแป๊บมันจะไปแห้งได้ไงวะ
มีคนเคยบอกว่าใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะ
บางคนเป่าขน3 ชั่วโมงยังไม่แห้งเลยหมาแบบขนสั้นๆอะบูลด็อกอะ อาบน้ำไม่ควรจะเกิน40 นาที40 นาทีนี่ก็นานแล้ว
อืม ใช่ไหมคะซึ่งบางคนแบบไม่รู้เทคนิคอะไรที่มันแบบ ง่ายๆเลยนะ
เหมือนเราเอาลมเป่าน้ำอะไรจะแห้งอะเอาผ้าซับน้ำไปเดียวก็แห้งใช่ไหม
เออ
บางคนเช็ดตัวนะโอ้โหเช็ดไม่ถึง3 นาทีเลยพอแล้ว
เอล่ะจอมกินทิชชู่
ลิงมาจับมือเสืออ้าวเสือมาจับมือลิง ลิงมาจับมือเสือ
Moments later.
อ่ะเราก็หวีแปรงใช่ไหมเพราะมันจะมีที่มันติดกับเป็นแผลแล้วก็หวีออกนะฮะ
อืม อืมการหวีก็จะช่วยทำให้
นะ ทำให้ขนมันแตกตัวเป็นเส้นพอขนมันแตกตัวเป็นเส้นมันก็จะแห้งเร็ว
อ่า ใช่
ขี้ฝุ่นมันก็พวกสกปรกมันออกนะฮะขี้ฝุ่นเลยมันออกนะ มันออกเป็นเส้นตัวแตกตัวมันก็จะ สวยงาม เวลาหวีไม่ใช่หวีอย่างนี้เราก็หวีตามทางโคนขนที่เราอยากให้เขาเป็นใช่ไหมขนมันก็จะไม่ชี้โบชี้เบ
เป็นไงคะ สาวมาต้อนรับเลยค่ะ พี่สาวมาต้อนรับเองเลยนะคะลูก รอน้องเหรอคะ สวยแล้ว
ควรจะปล่อยให้มันมีแบบนิดหน่อยแล้วเราก็ต้องมาหวีให้มันแห้งสนิท
อืมไม่
เลยเนี่ยขนมันฟูเห็นไหมมีวอลลุ่มเด้งดึงดังเลยเห็นไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่มนาดีใจเลยค่ะ <laughs> โอ้ดีใจเลยค่ะดีใจเลยค่ะ
ซึ่งทำเร็วนะพูดถึง
อืม ตอนนี้ก็คือหลังจากอาบน้ำ
แล้วก็ต้องมาหวีให้มันแห้งไง
เป่าขน เสร็จแล้วนะคะ
แล้วขนมันดูแบบ ไม่ขาดด้วยเห็นปะ ถ้าเกิดเราเป่ามากเกินไปขนมันจะขาด
เริ่มงอแงแล้ว <laughs> บอกอาจจะเอาอะไรกับหนูอีกเนี่ย
แล้วต้องให้หมาดแบบหมาดจริงๆนะแบบแทบแบบมันจะแห้งสนิทแล้วแหละแต่เหลือแบบนิดหน่อยตรงปลายขานิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่ป่ะไม่ใช่ว่าเหลือเยอะเกินไปนะเชื้อรากิน
เคยเจอปัญหาส่งร้านแล้วกลับมาขนแหว่งจ้า
ขนมันขาดถ้าขนถ้าไปส่งร้านแล้วเขาเป่าจนแล้วแบบหวีจนขาดแล้วเขาครั้งที่เขาบอกว่าไม่ได้ตัดนะแสดงว่าเขาเป่านานเกินไปแล้วพอมันหวีปุ๊บเนี่ยขนมันขาดเพราะขนมันเหมือนกับมันแห้งกรอบอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าเราส่งไปร้านแล้วเนี่ย
เหมือนวัดดวง
น้องเราจะโดนอะไรบ้างเนาะ
เหมือนวัดดวง
อืม
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็พาออกมาเดินเล่นบ้างนะคะ แถวแถวโลตัสใกล้บ้านนี่เองค่ะ
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. 'Cause I can't help myself. I need.